ต่อ นี่เห็นไหม นะครับระดับตรง ในงานก่อสร้างนะครับ เนี่ย ดูตัวเลเซอร์ ตั้งฐานนะครับ Laser Level 2 นะครับ multifunction นะครับตัวนี้ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตัวกล่อง มาดูกันเลยนะครับ ว่าภายในอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีขาตั้งนะครับขาตั้ง แบบนี้ ขาตั้งนะครับขาตั้งนี้สามารถถอดได้ปุ๊บเห็นไหม ถอดมาปุ๊บ นี่ หมุนนี่ นะครับ นี่
เนี่ยเองก่อนแม่เบล
ตัวเลเซอร์
ด้วยกันนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลเซอร์ที่ใส่แบตเตอรี่ ขนาดเล็กนะครับ
หมายความว่าแม่
ดูเลย
นะ
จะถึงเนี่ย
ไอ้น้ำนะ
เนี่ย
ถึงเนี่ย
เปิดออกมา เนี่ย
ใจแก้วที่เช้า
เปิดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใส่
ซื้อให้
ไป
ไปน้ำก่อน แม่อยู่บ้านนะซื้อเวแอลแล้ว ซื้อเป็นมา ไม่ต้องที่นี่เนาะ
ไปนะครับตรงนี้เป็นที่ใส่ขานะครับใส่ขา
โตจะเป็นบ้าน
จุดนี้นะครับใส่ขาจุดนี้
มันปีมาแล้ว
การใช้งานเนี่ยตรงนี้จะเป็นวัดตัววัดบอกระดับน้ำนะครับ
ตัว
ตัววัดบอกระดับน้ำคือ
ไหน
นี้เราเปิด
ร้านเหรอนะ
เลเซอร์นะครับตัวนี้เปิดแสง สำหรับดูระดับน้ำนะครับดูระดับน้ำในที่มืด ดูระดับน้ำในที่มืด ตรงนี้ก็เปิดเลเซอร์นะครับเห็นไหม เนี่ยเลเซอร์ คุณสามารถหมุนได้มันจะมีสัญลักษณ์บอก นะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดเลเซอร์นะครับตัวนี้จะบอกว่าเป็นแบบไหน ยังไงนะครับเนี่ย คุณจะใช้เลเซอร์แบบไหนยังไงเนี่ย
ทำอะไรอยู่
จะมีบอก
นะ
ขีดครึ่งตรงกลางนะ
โอ้โห
ทำกับข้าว
ครับ จุด
ทำอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยนะครับ
ทำน่ะ
เนี่ยแล้วเปิดมาเปิดเลเซอร์ปุ๊บใช่ไหมครับ
ทำอะไรไม่รู้ ไม่เสร็จสักทีว่ะ
คุณจะเห็นแสง
บางทีหนูรอแล้วรออีก
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
เดี๋ยวรอที่ย้ายไปมา
นี่นะครับเห็นเนี่ย
ใหญ่
เห็นไหม นี่
อร่อยก็นั่นนะ
เห็นไหม
ว่ามันนั้นเป็นบ้านล้าน
นี่ นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานครับว่าเป็นยังไงครับการใช้งานก็คุณสามารถเปิด โดยการตั้งระดับเรียกว่าตั้งระดับ ให้ดีว่ามันตรงกันไหมนะครับนี่ คุณตั้งระดับน้ำว่ามัน ระดับน้ำมันเอียงได้ไหมนะครับ เป็นยังไงนะครับนี่นะครับคุณตั้งระดับว่ามันเอียงได้ไหมเนี่ยเห็นไหม ตรงแล้วครับเห็นไหมอยู่กึ่งกลาง เห็นอยู่กึ่งกลางปุ๊บแล้วก็เปิดนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ เปิด ปุ๊บ นะครับเราก็หมุน เนี่ยระดับกลางนี่นะครับเราตั้งอย่างนี้ปุ๊บหมุน นี่ นี่นะครับคุณเห็นไหม เราไว้งานก่อสร้างนะครับ หมุนต่อ เนี่ย นี่นะครับ นี่คุณเห็นไหม นี่นะครับ ระดับ ตรงว่า ระดับมันได้ไหมนะครับ นี่ เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ดูนะครับ หมุนต่อ นี่เห็นไหม นะครับระดับตรง ใช้ในงานก่อสร้างนะครับ เนี่ย นี่นะครับ หมุน นี่ จุดเลเซอร์ นี่ ระดับ นะครับ
มันแห้งเลย
นี่นะครับเห็นไหม เนี่ย ระดับก่อสร้างนะครับ ว่าเราจะเอายังไงนะครับ นี่ เนี่ย นี่ เห็นไหม โอเค ก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับเปิดมานี่ หมุน นี่ โอเคครับ นะครับ เครื่องตั้งเลเซอร์ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีกากบาทนะครับกากบาท ตัวขีดลบนะครับ แนวตั้งนะครับ จุดนะครับ แล้วเครื่องหมายตัวขีดนะครับ ก็การใช้งานก็ มาดูกัน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย กากบาทปุ๊บ ขีดขีดนะครับขีด นี่ ตรงนะครับ นี่จุด ขีด กากบาท นี่ นี่ ตรงนะครับ โอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้